สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาคุณย้อนกลับไปสัมผัสความลี้ลับของจังหวัดพิษณุโลก ดินแดนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยขอมและสุโขทัย เมืองนี้ไม่ใช่แค่เมืองแห่งวัดวาอารามหรือธรรมชาติที่สวยงามเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยเรื่องเล่าที่ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น เรื่องที่ทำให้คนในพื้นที่ทั้งเคารพและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน หนึ่งในสถานที่ที่เราจะพาคุณไปสำรวจวันนี้คือ วัดจุฬามณี วัดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำน่าน ฝั่งตะวันตกของตัวเมืองพิษณุโลก ถ้าคุณเคยขับรถผ่านถนนสายนี้ตอนกลางวัน คุณอาจเห็นแค่พระปรางเก่าๆที่ดูสงบเงียบ แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนล่ะ ชาวบ้านที่นี่เขาเล่ากันว่า วัดนี้ไม่เคยหลับไหล เพราะมีวิญญาณเจ้าหญิงขอมคนหนึ่ง ยังคงวนเวียนอยู่ที่นี่มานานนับร้อยปี วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกตำนานนี้กันแบบละเอียดยิบ ทั้งประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ คำบอกเล่าจากปากชาวบ้าน และมุมมองที่อาจทำให้คุณต้องคิดหนัก ว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยิน มันเป็นแค่เพียงเรื่องเล่าหรือความจริงที่รอการพิสูจน์ เอาล่ะค่ะ เรามาเริ่มกันเลย กับตำนานผีเจ้าหญิงแห่งวัดจุฬามณี ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องผี เรามาย้อนดูประวัติของวัดจุฬามณีกันก่อนนะคะ วัดนี้ไม่ได้โผล่มาจากไหนกระทันหัน มันมีรากฐานที่ลึก ซึ่งย้อนไปถึงสมัยที่อิทธิพลของขอมยังแผ่ขยายมาถึงดินแดนแถบนี้ นักโบราณคดีเชื่อกันว่า วัดจุฬามณีอาจถูกสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16-17 หรือประมาณ 1,000 ปีที่แล้ว ซึ่งเป็นช่วงที่ขอมกำลังรุ่งเรืองในแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา พระปรางค์ที่เราเห็นเด่นตระหง่านอยู่ตอนนี้ไม่ใช่แค่สิ่งก่อสร้างธรรมดา มันถูกออกแบบตามสถาปัตยกรรมขอมแท้ๆ คล้ายกับปราสาทหินที่พบในนครวัดหรือพิมาย ภายในพระปรางค์เคยมีร่องรอยของการฝังของมีค่า และบางคนเชื่อว่ามันอาจเคยถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมสำคัญ เช่น การบูชาเทวรูป หรือแม้แต่พิธีที่ต้องใช้ชีวิตมนุษย์เป็นเครื่องสังเวย ในสมัยนั้น พิษณุโลกยังไม่ใช่เมืองใหญ่แบบทุกวันนี้ มันเป็นแค่เมืองหน้าด่านเล็กๆ ที่เชื่อมระหว่างขอมและอาณาจักรทางเหนืออย่างล้านนา แต่ถึงจะเล็ก วัดนี้กลับมีความสำคัญมาก เพราะตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่าน ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคมหลัก ชาวบ้านเล่าว่า สมัยก่อนถ้าจะข้ามแม่น้ำไปฝั่งตะวันออกเพื่อไปตัวเมือง ต้องผ่านวัดนี้เสมอ และนั่นอาจเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ค่ะ เกร็ดประวัติศาสตร์อีกอย่างที่น่าสนใจคือ มีบันทึกเก่าจากสมัยอยุธยาตอนต้น บอกว่าวัดนี้เคยถูกทิ้งร้างไปช่วงหนึ่งเพราะเกิดน้ำท่วมใหญ่ จนคนในพื้นที่ย้ายหนีไปอยู่ที่สูง แต่เมื่อน้ำลด วัดก็ถูกบูรณะใหม่และเริ่มมีเรื่องเล่าแปลกๆตามมา ราวกับว่ามีบางอย่างถูกปลุกให้ตื่นขึ้นพร้อมกับการกลับมาของวัด เอาล่ะค่ะ มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอย ตำนานผีเจ้าหญิงแห่งวัดจุฬามณี ชาวบ้านที่นี่เล่ากันว่า เมื่อนานมาแล้วสมัยที่ขอมยังครองอำนาจ มีเจ้าหญิงคนหนึ่งถูกส่งมาจากเมืองใหญ่ของขอม เพื่อมาเป็นเครื่องสังเวยในพิธีขอฝน เธอเป็นลูกสาวของขุนนางชั้นสูง สวยงามและฉลาด แต่โชคชะตากลับไม่เข้าข้าง เธอถูกเลือกให้ฝังทั้งเป็นใต้ฐานพระปราง เพื่อให้วิญญาณของเธอปกป้องเมืองจากภัยแล้งและน้ำท่วม พิธีนี้ไม่ได้มีแค่การฝังเฉยๆ ชาวบ้านเล่าว่าเธอถูกล่ามโซ่ไว้กับเสาหินใต้ดิน แล้วปล่อยให้ค่อยๆตายอย่างทรมาน โดยมีนักบวชขอมร้องคาถาอยู่ด้านบน บางคนบอกว่าเสียงร้องไห้ของเธอยังดังก้องอยู่ในหินของพระปรางมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วมันเริ่มเฮี้ยนตอนไหนล่ะ ชาวบ้านเล่ากันว่าหลังจากวัดถูกบูรณะใหม่ในสมัยอยุธยา ก็เริ่มมีคนเห็นอะไรแปลกๆ บางคนที่ไปเก็บผักตบชวาริมน้ำตอนเย็น บอกว่าเห็นผู้หญิงใส่ชุดโบราณสีเข้ม เดินวนรอบพระปรางช้าๆ มือของเธอเหมือนถืออะไรบางอย่าง แต่พอเข้าไปดูใกล้ๆ มันกลับหายไป มีคำบอกเล่าจากลุงสมานอายุ 72 ปี ชาวบ้านที่อยู่ใกล้วัดมานาน เขาเล่าให้เราฟังว่า ตอนฉันยังหนุ่ม ฉันเคยไปตกปลาที่ท่าน้ำหลังวัดกับเพื่อน คืนนั้นเงียบมาก แค่ได้ยินเสียงน้ำกระทบฝั่ง จู่ๆ ก็มีลมเย็นพัดมาแรงผิดปกติ แล้วฉันก็ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้เบาๆจากฝั่งวัด ฉันหันไปดู เห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงพระปราง ผมยาวถึงเอว ชุดเธอเหมือนชุดเก่าๆที่ไม่เคยเห็นใครใส่มาก่อน เพื่อนฉันบอกให้รีบกลับ แต่ฉันยังอยากดูต่อ สักพักเธอหันหน้ามา หน้าเธอซีดขาวเหมือนไม่มีเลือด ฉันตกใจจนขาค้าง ปล่อยคันเบ็ดทิ้งแล้ววิ่งกลับบ้าน ตั้งแต่นั้นฉันไม่กล้าไปตกปลาคนเดียวอีก อีกเรื่องมาจากป้าสาย อายุ 65 ปี เธอเล่าว่า เมื่อ 20 กว่าปีก่อน ลูกชายฉันไปเล่นกับเพื่อนแถววัดตอนค่ำ เขากลับมาบอกว่าเห็นผู้หญิงยืนชี้ไปที่พระปรางค์ แล้วพูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่รู้เรื่อง หลังจากนั้นลูกฉันป่วยหนักไม่กินข้าวมา3 วัน จนต้องไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ที่วัดถึงหาย ที่น่าสนใจกว่านั้นคือ มีวิธีทดสอบที่ชาวบ้านแอบกระซิบกัน ถ้าคุณอยากพิสูจน์จริงๆ ให้ไปที่วัดตอนคืนพระจันทร์เต็มดวง จุดธูป3 ดอก แล้วเรียกชื่อว่านางสาวขอม บางคนบอกว่าจะได้ยินเสียงกระซิบตอบกลับมา บางคนถึงกับฝันเห็นผู้หญิงชุดโบราณมาหาที่บ้าน คืนนั้นนอนไม่หลับเลย แล้วเรื่องนี้จริงหรือไม่ มาดูมุมมองทั้งสองด้านกันค่ะ ฝั่งที่เชื่อก็บอกว่าชาวบ้านส่วนใหญ่มักจะยืนยันว่าผีเจ้าหญิงขอมมีจริง พวกเขาเชื่อว่าเธอยังคงวนเวียนอยู่เพราะความอาฆาตจากการถูกสังเวย บางคนบอกว่าการที่วัดนี้ไม่ค่อยมีคนกล้ามาเดินตอนกลางคืน เป็นหลักฐานชัดเจนว่าวิญญาณของเธอยังปกป้องสถานที่อยู่ ส่วนฝั่งที่ไม่เชื่อ นักประวัติศาสตร์บางคนให้ความเห็นว่าเรื่องนี้อาจเป็นแค่ตำนานที่แต่งขึ้นมาเพื่อเตือนคนไม่ให้เข้าใกล้วัดตอนกลางคืน เพราะสมัยก่อนวัดที่อยู่ริมน้ำมักเป็นที่หลบภัยของโจรหรือแม้แต่สัตว์ป่า เสียงร้องไห้ที่ได้ยินอาจเป็นแค่ลมพัดผ่านโพรงหินในพระปรางค์ ส่วนเงาที่เห็นอาจเป็นจินตนาการจากแสงจันทร์และความกลัว แต่ไม่ว่าจะจริงหรือไม่ เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่น่าค้นหา และทำให้วัดจุฬามณีมีเสน่ห์แบบลึกลับที่หาไม่ได้จากที่อื่น ตำนานผีเจ้าหญิงแห่งวัดจุฬามณีไม่ได้เป็นแค่เรื่องผีธรรมดา แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าความเชื่อของคนในอดีตมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์และความเคารพต่อสถานที่ บางทีการที่ชาวบ้านเล่าเรื่องนี้ต่อกันมาอาจเป็นวิธีที่พวกเขาส่งต่อความทรงจำของสิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริง หรืออาจเป็นการเตือนใจให้เราเคารพในสิ่งที่เราไม่เข้าใจ ถ้าคุณมีโอกาสได้มาเยือนพิษณุโลก ลองแวะมาที่วัดจุฬามณีดูสักครั้งสิคะ ไม่แน่ว่าคุณอาจได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ หรือเห็นเงาเจ้าหญิงขอมด้วยตัวเองก็ได้ เอาล่ะค่ะ ตำนานแรกของเราจบลงแล้ว ต่อไปเราจะไปสำรวจที่ไหนกันต่อ ติดตามกันต่อได้เลยค่ะ จิงจ้อผีแห่งภูหินร่องกล้า ตำนานต่อไปเราจะพาคุณลึกเข้าไปในป่าที่ยังคงเก็บงำความลับของอดีตไว้แน่นหนา ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้า ดินแดนที่ตั้งอยู่บนรอยต่อของ3จังหวัด พิษณุโลก เลย และเพชรบูรณ์ ด้วยความสูงจากระดับน้ำทะเลกว่า 1,000 เมตร ที่นี่ไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติธรรมดา แต่ยังเป็นสมรภูมิเก่าที่เต็มไปด้วยร่องรอยของการสู้รบและตำนานลี้ลับ ที่ชาวบ้านยังคงเล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ หนึ่งในเรื่องเล่าที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดคือ จิงจ้อผี ชื่อนี้ฟังดูแปลกหูใช่ไหมคะ จิงจ้อผีไม่ใช่แค่ชื่อของพืชป่าธรรมดา แต่สำหรับคนในพื้นที่มันคือสัญลักษณ์ของวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ในป่าแห่งนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจกันว่าจิงจ้อผีคืออะไร ทำไมถึงน่ากลัว และมันเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์ของภูหินร่องกล้าอย่างไร อย่าเพิ่งปิดคลิปนะคะ เพราะเรื่องนี้มีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องของจิงจ้อผี เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของที่นี่กันก่อน ภูหินร่องกล้าเคยเป็นหนึ่งในฐานที่มั่นสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ช่วงทศวรรษ 2510 ถึง 2520 ที่นี่เป็นสมรภูมิที่ดุเดือดระหว่างทหารรัฐบาลและกลุ่มนักรบคอมมิวนิสต์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาและชาวบ้านที่เข้าร่วมอุดมการณ์ สมัยนั้น ภูหินร่องกล้ามีทั้งป่าที่ยากต่อการเข้าถึง หน้าผาสูงชัน และถ้ำที่ใช้เป็นที่หลบภัย ทำให้มันกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สมบูรณ์แบบ มีบันทึกว่าการสู้รบที่นี่เกิดขึ้นหลายครั้ง โดยเฉพาะช่วงปีพ.ศ. 2511 ซึ่งเป็นยุคที่การปะทะเข้มข้นที่สุด บางครั้งมีการทิ้งระเบิดจากเครื่องบิน บางครั้งก็เป็นการต่อสู้แบบประชิดตัวในป่า จำนวนผู้เสียชีวิตในสมรภูมินี้ไม่มีตัวเลขแน่ชัด เพราะหลายคนหายสาบสูญไปในป่า บางศพถูกฝังอย่างลวกๆ หรือทิ้งไว้ตามโขดหินและใต้ต้นไม้ใหญ่ ชาวบ้านเล่ากันว่า หลังสงครามสงบลง รัฐบาลประกาศนโยบาย การเมืองนำการทหาร ในปี พ.ศ. 2525 ทำให้หลายคนกลับลงจากเขา แต่บางคนเชื่อว่า วิญญาณของทหารและนักรบที่ตายไป ยังคงอยู่ที่นี่ไม่ยอมจากไปไหน ในปี พ.ศ. 2527 พื้นที่นี้ถูกประกาศให้เป็นอุทยานแห่งชาติ แต่ร่องรอยของอดีตยังคงหลงเหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์การสู้รบ โรงเรียนการเมืองการทหาร หรือหลุมหลบภัยที่ถูกขุดไว้ใต้ดิน และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของตำนาน จิงจ้อผี ที่ผูกติดกับความตายและความโหดร้ายของสงคราม มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยแล้วค่ะ แล้วจิงจ้อผีคืออะไร ถ้าพูดตามวิทยาศาสตร์ จิงจ้อผีเป็นไม้เถาล้มลุกในวงผักบุ้ง มีใบรูปหัวใจ ดอกเล็กๆสีขาวอมฟ้า พบได้ทั่วไปในป่าเขาของไทย รวมถึงที่ภูหินร่องกล้า แต่สำหรับชาวบ้านในอำเภอนครไทย จิงจ้อผีไม่ใช่แค่พืชธรรมดา มันคือที่อยู่ของวิญญาณที่ตายอย่างไม่สงบ ลุงคำอายุ 68 ปี ชาวบ้านจากตำบลเนินเพิ่ม เล่าให้เราฟังว่า สมัยที่ฉันยังเด็ก ฉันเคยตามพ่อเข้าไปเก็บของป่าแถวภูหินร่องกล้า คืนนั้นเรานอนพักในกระท่อมกลางป่า ฉันได้ยินเสียงเหมือนคนร้องโอยโอย ดังมาจากพุ่มจิงจ้อผีที่อยู่ไม่ไกล พ่อบอกว่านั่นไม่ใช่คน เป็นวิญญาณทหารที่ตายตอนสู้รบ เขายังวนเวียนอยู่แบบนี้ เพราะไม่มีใครทำพิธีให้ ลุงคำบอกว่าหลังจากคืนนั้น เขาไม่กล้าเข้าไปในป่าคนเดียวอีกเลย อีกเรื่องมาจากป้าสมัยอายุ 60 ปี เธอเล่าว่า ตอนที่ฉันไปเก็บเห็ดกับเพื่อนแถวลานหินปุ่ม เราเห็นเงาคนยืนอยู่ท่ามกลางต้นจิงจ้อผี เงามันสูงๆคล้ายทหารใส่ชุดเก่าๆ เราเรียกไปก็ไม่มีเสียงตอบ สักพักเงานั้นหายไปเหมือนละลายเข้ากับต้นไม้ เพื่อนฉันกลัวจนร้องไห้ ต้องพากันวิ่งลงจากเขาแทบไม่ทัน ที่น่าสนใจคือ ชาวบ้านเชื่อว่าจิงจ้อผีมีพลังบางอย่าง ถ้าคุณไปเหยียบหรือตัดมันโดยไม่ตั้งใจ อาจถูกวิญญาณตามกลับบ้านได้ บางคนเล่าว่าเคยฝันเห็นทหารมาขอส่วนบุญ หรือได้ยินเสียงเคาะประตูตอนดึกหลังจากไปเก็บของป่ามา นักท่องเที่ยวบางคนก็มีประสบการณ์แปลกๆ เช่น นายเอกเล่าว่าผมไปตั้งแคมป์กับเพื่อนที่ผาชูธง คืนนั้นลมแรงมาก เราได้ยินเสียงเหมือนคนเดินรอบเต็นท์ แต่พอออกไปดู ไม่เห็นมีรอยเท้าเลยสักรอย สักพักก็มีกลิ่นเหม็นเน่าลอยมา เราเลยเก็บของลงจากเขาตอนตี 3เลยครับ เขาบอกว่าหลังจากนั้นเขาไปทำบุญที่วัดเพื่อความสบายใจ จิงจ้อผีที่ชาวบ้านพูดถึง เป็นพืชที่เติบโตในป่าดิบชื้นของภูหินร่องกล้า โดยเฉพาะบริเวณที่มีความชื้นสูง เช่นใกล้ลำธารหรือใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ลักษณะของมันคือไม้เถาที่เลื้อยเกาะต้นไม้ มีใบรูปหัวใจสีเขียวเข้ม และดอกเล็กๆที่บานในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคม ถ้ามองเผินๆ มันดูไม่มีอะไรน่ากลัว แต่ด้วยตำนานที่เล่ากันมา ทำให้คนในพื้นที่มองมันด้วยความระแวง สถานที่ที่มักเจอจิงจ้อผีบ่อยๆ มันคือบริเวณลานหินปุ่มและผาชูธง สองจุดท่องเที่ยวชื่อดังของอุทยาน ลานหินปุ่มเป็นพื้นหินที่มีตะปุ่มตะป่ำจากการกัดเซาะตามธรรมชาติ รอบๆเต็มไปด้วยป่าและพุ่มจิงจ้อผี ส่วนผาชูธงเป็นจุดชมวิวที่สูงชัน มองเห็นทิวเขาสลับซับซ้อน แต่ก็เป็นจุดที่ชาวบ้านเล่าว่าเคยเป็นที่ตั้งของฐานทหารเก่า นอกจากนี้ยังมีจุดที่เรียกว่าโรงพยาบาลรัฐ ซึ่งเป็นซากสถานพยาบาลของกลุ่มคอมมิวนิสต์ ที่นี่มีต้นจิงจ้อผีขึ้นหนาแน่น ชาวบ้านบอกว่าอาจเป็นเพราะที่นี่เคยมีคนตายเยอะจากการสู้รบและการขาดยารักษา วิญญาณเลยผูกติดอยู่กับพืชชนิดนี้ แล้วจิงจ้อผีมีจริงหรือไม่ มาดูมุมมองทั้งสองด้านกันค่ะ ฝั่งที่เชื่อ ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวบางคนยืนยันว่าวิญญาณในป่ามีจริง โดยเฉพาะวิญญาณของทหารที่ตายอย่างไม่สงบ ความหนาแน่นของจิงจ้อผีในจุดที่เคยเป็นสมรภูมิ อาจเป็นสัญญาณว่ามันดูดซับพลังงานจากความตายไว้ ความรู้สึกถูกจ้องมองหรือเสียงแปลกๆที่ได้ยิน ก็เป็นหลักฐานที่คนในพื้นที่เชื่อมั่น ส่วนฝั่งที่ไม่เชื่อ นักวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่อุทยานบางคนบอกว่า เสียงที่ได้ยินอาจเป็นแค่ลมพัดผ่านใบไม้ หรือเสียงของสัตว์ป่าอย่างนกเค้าแมว ส่วนเงาที่เห็นอาจเป็นภาพลวงตาจากแสงจันทร์และความเหนื่อยล้าของนักเดินทาง จิงจ้อผีก็เป็นแค่พืชธรรมดาที่บังเอิญขึ้นในจุดที่มีความชื้นสูง ไม่ได้มีอะไรลี้ลับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหน เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นปริศนาที่น่าค้นหา และเพิ่มความตื่นเต้นให้กับการมาเยือนภูหินร่องกล้า ตำนานจิงจ้อผีแห่งภูหินร่องกล้าไม่ได้เป็นแค่เรื่องผีที่น่ากลัว แต่มันสะท้อนถึงร่องรอยของสงครามและความสูญเสียที่ฝังลึกอยู่ในผืนป่า บางทีความเชื่อของชาวบ้านอาจเป็นวิธีที่พวกเขาใช้ระลึกถึงอดีตและเตือนใจคนรุ่นหลังถึงความโหดร้ายของความขัดแย้ง ถ้าคุณมีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ ลองเดินไปที่ลานหินปุ่มหรือผาชูธง แล้วตั้งใจฟังดีๆค่ะ คุณอาจได้ยินเสียงลม หรือบางทีอาจได้ยินอะไรที่มากกว่านั้นก็ได้ เรื่องนี้จบลงแล้ว แต่ความลี้ลับของภูหินร่องกล้ายังไม่จบ ติดตามตำนานต่อไปกันได้เลยค่ะ เราจะพาทุกท่านไปที่ตำนานต่อไป ตำนานของผีปู่ตาที่สะพานบางระกำ ซึ่งเป็นอีกสถานที่หนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าชวนสะพรึง ที่นี่คือสะพานบางระกำในอำเภอบางระกำ ดินแดนที่ขึ้นชื่อเรื่องน้ำท่วมและความอุดมสมบูรณ์ แต่ในความสงบเงียบของสายน้ำและสะพานเก่าแก่แห่งนี้ กลับซ่อนตำนานของผีปู่ตา วิญญาณที่ชาวบ้านทั้งรักและกลัวในเวลาเดียวกัน ผีปู่ตาคือใครกันแน่ ชาวบ้านเล่าว่าเขาคือวิญญาณของชายชราที่คอยปกป้องคนในพื้นที่จากภัยพิบัติ แต่บางครั้งก็หลอกหลอนคนที่ผ่านไปมาให้หวาดผวา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจประวัติศาสตร์ของบางระกำ เรื่องเล่าจากปากชาวบ้าน และความลับที่ซ่อนอยู่ในสะพานแห่งนี้ พร้อมมุมมองสองด้านว่าผีปู่ตาเป็นสิ่งที่จริงหรือเป็นแค่เพียงจินตนาการ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องผีปู่ตา เรามาดูประวัติศาสตร์ของบางระกำกันก่อนนะคะ อำเภอบางระกำตั้งอยู่ในที่ราบลุ่มของจังหวัดพิษณุโลก เป็นจุดที่แม่น้ำยมและคลองบางระกำไหลผ่าน ทำให้ที่นี่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำนา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นพื้นที่ที่เผชิญกับน้ำท่วมครั้งใหญ่แทบทุกปี ชาวบ้านเรียกที่นี่ว่าเมืองน้ำท่วมมาตั้งแต่อดีต หนึ่งในเหตุการณ์น้ำท่วมที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของบางระกำ เกิดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2485 หรือที่เรียกว่า น้ำท่วมใหญ่แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ปีนั้นฝนตกหนักติดต่อกันหลายเดือน แม่น้ำยมและคลองในพื้นที่รับน้ำไม่ไหว น้ำท่วมสูงถึงหลังคาบ้าน ชาวบ้านเล่ากันว่าผู้คนต้องอพยพขึ้นที่สูง บางครอบครัวต้องนั่งเรือหนีตาย บางคนสูญเสียทุกอย่างรวมถึงชีวิตของคนในครอบครัว บันทึกจากหอจดหมายเหตุระบุว่า น้ำท่วมครั้งนั้นฆ่าชีวิตคนในบางระกำไปกว่า 200 คน และมีผู้สูญหายอีกจำนวนมาก บางศพถูกน้ำพัดไปไกลจนไม่สามารถตามหาได้ ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของคนที่ตายอย่างกระทันหันยังคงวนเวียนอยู่ในน้ำและบริเวณสะพานที่เชื่อมชุมชน สะพานบางระกำถูกสร้างขึ้นในช่วงหลังน้ำท่วม เพื่อเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านที่ถูกน้ำตัดขาด เดิมทีมันเป็นสะพานไม้เก่าๆที่ชาวบ้านช่วยกันสร้าง แต่ต่อมาถูกปรับปรุงเป็นสะพานคอนกรีตในสมัยหลัง เพื่อให้ทนทานต่อน้ำท่วม แต่ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงสะพานแห่งนี้ก็ยังคงเป็นจุดที่ชาวบ้านเล่าถึงเรื่องแปลกๆอยู่เสมอ และนี่คือจุดเริ่มต้นของตำนานผีปู่ตา มาถึงส่วนที่ทุกคนรอคอยกันแล้วค่ะ แล้วผีปู่ตาคือใคร ชาวบ้านในบางระกำเล่าว่า เขาคือวิญญาณของชายชราที่เคยเป็นผู้นำชุมชนสมัยน้ำท่วมใหญ่ บางคนเรียกเขาว่าปู่ตา เพราะเขาเป็นคนใจดี คอยช่วยเหลือชาวบ้านในยามยาก เช่นพายเรือไปส่งข้าวส่งน้ำให้คนที่ติดอยู่ในบ้าน แต่สุดท้ายปู่ตากลับจมน้ำตายขณะพยายามช่วยเด็กคนหนึ่งที่กำลังจะถูกน้ำพัดไป ตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านเริ่มเห็นเงาของชายชราถือไม้เท้า ปรากฏตัวที่สะพานบางระกำ โดยเฉพาะคืนที่ฝนตกหนักหรือน้ำในคลองเริ่มสูงขึ้น ลุงประยูรอายุ 70 ปี ชาวบ้านในตำบลบางระกำเล่าให้ฟังว่า เมื่อ 30 ปีก่อน ฉันขับรถมอเตอร์ไซค์กลับบ้านตอนดึก ฝนตกหนักมาก พอถึงสะพาน ฉันเห็นชายชรายืนอยู่กลางสะพาน ถือไม้เท้า ชุดเขาดูเก่าๆเหมือนคนสมัยก่อน ฉันคิดว่าเขาต้องการความช่วยเหลือเลยจอดรถจะถาม แต่พอลงไปดูเขาหายไปแล้ว เหลือแค่เสียงเหมือนคนพูดว่าระวังน้ำ หลังจากนั้นฉันก็ขับรถกลับบ้านแบบตัวสั่นเลย อีกเรื่องมาจากน้องแนนอายุ 25 ปี เธอเล่าว่า เมื่อตอนฉันยังเป็นเด็ก ฉันกับเพื่อนไปเล่นแถวสะพานตอนเย็นๆ เราเห็นชายชรายืนมองมาจากอีกฝั่ง เขายิ้มให้ แต่สักพักเขาชี้ลงไปที่น้ำแล้วหายไป เรากลัวมากเลยวิ่งกลับบ้าน พอเล่าให้ยายฟัง ยายบอกว่านั่นคือผีปู่ตา เขาคงมาเตือนให้ระวังน้ำท่วม ที่น่ากลัวกว่านั้นคือ บางคนบอกว่าผีปู่ตาไม่ใช่แค่เตือนอย่างเดียว แต่ยังเคยหลอกคนให้ตกน้ำอีกด้วย ป้าสมศรีอายุ 58 ปีเล่าว่า ลูกชายฉันเคยขี่จักรยานข้ามสะพานตอนกลางคืน เขาบอกว่าเห็นชายชรายื่นมือมาเรียกเหมือนให้ตามไป เขาขี่ตามไปโดยไม่รู้ตัวจนเกือบตกคลอง โชคดีที่เพื่อนตะโกนเรียกไว้ทัน หลังจากนั้นลูกชายฉันไม่กล้าข้ามสะพานคนเดียวอีกเลย ชาวบ้านบางคนก็เชื่อกันว่า ถ้าจะข้ามสะพานตอนกลางคืนต้องพูดว่าขออนุญาตปู่ตาข้ามสะพานด้วยนะครับ เพื่อให้ปลอดภัย บางคนถึงกับทิ้งดอกไม้หรือผลไม้ไว้ที่สะพานเพื่อขอขมา สะพานบางระกำที่เราพูดถึงเป็นสะพานคอนกรีตยาวประมาณ 50 เมตร ใช้ข้ามคลองบางระกำ ซึ่งเป็นหนึ่งในลำน้ำสาขาของแม่น้ำยม ตัวสะพานไม่สูงมาก แต่ด้านล่างเป็นน้ำลึกที่ไหลเชี่ยวในฤดูฝน รอบๆสะพานมีต้นไม้ใหญ่และพุ่มไม้หนา ที่ยิ่งทำให้บรรยากาศดูวังเวง โดยเฉพาะตอนกลางคืนที่ไม่มีไฟส่องสว่าง ชาวบ้านเล่าว่า ผีปู่ตามักปรากฏตัวในช่วงฤดูฝน ระหว่างเดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงที่น้ำในคลองสูงและอันตราย บางคนบอกว่าเห็นเขายืนอยู่ตรงกลางสะพาน บ้างก็เห็นว่าเขานั่งอยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ข้างสะพาน ชุดของเขามักเป็นเสื้อผ้าสมัยเก่า เช่น เสื้อคอกระเช้าและโสร่ง ที่น่าสนใจคือ ชาวบ้านมีพิธีกรรมเล็กๆเพื่อเอาใจผีปู่ตา เช่น การทิ้งดอกไม้ลงในคลอง หรือการจุดธูปสามดอกเพื่อขอให้เดินทางปลอดภัย บางครอบครัวที่เคยเจอเรื่องแปลกๆ จะพาพระมาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ที่สะพานเพื่อให้วิญญาณสงบ แล้วผีปู่ตามีจริงหรือไม่ มาดูมุมมองทั้งสองด้านกันค่ะ ฝั่งที่เชื่อ ชาวบ้านส่วนใหญ่ยืนยันว่า ผีปู่ตามีตัวตนจริง เขาคือวิญญาณของคนที่ตายจากน้ำท่วม และยังคงปกป้องคนในชุมชนจากภัยน้ำท่วมเหมือนตอนมีชีวิต การที่เขาเตือนคนให้ระวังน้ำ แสดงว่าเขายังห่วงใยคนในพื้นที่ แต่การที่บางครั้งเขาหลอกคน อาจเป็นเพราะความเหงาหรือความโกรธที่ถูกลืม ส่วนฝั่งที่ไม่เชื่อ บางคนก็จะบอกว่าเรื่องนี้เป็นแค่จินตนาการจากความกลัวน้ำท่วม เงาที่เห็นอาจเป็นแค่เงาของต้นไม้หรือแสงสะท้อนจากน้ำ เสียงที่ได้ยินอาจเป็นลมหรือสัตว์ป่า นักประวัติศาสตร์บางคนก็บอกว่าตำนานนี้อาจถูกแต่งขึ้นเพื่อเตือนเด็กๆไม่ให้เล่นน้ำตอนกลางคืน ไม่ว่าคุณจะเชื่อแบบไหน สะพานบางระกำก็ยังคงเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าและความลึกลับ ตำนานผีปู่ตาที่สะพานบางระกำไม่ได้เป็นแค่เรื่องผีที่น่ากลัว แต่มันสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ ชาวบางระกำอยู่กับน้ำท่วมมานานแสนนาน และตำนานนี้อาจเป็นวิธีที่พวกเขาใช้เตือนใจให้ระวังภัยจากสายน้ำ หรือเป็นการรำลึกถึงคนที่เสียสละชีวิตเพื่อผู้อื่น ถ้าคุณมีโอกาสมาเยือนบางระกำ ลองแวะมาที่สะพานแห่งนี้ดูค่ะ โดยเฉพาะในคืนที่ฝนตกหนัก คุณอาจได้ยินเสียงไม้เท้าของปู่ตา หรือรู้สึกถึงสายตาที่มองมาจากอีกฝั่งของสะพานก็ได้ เรื่องราวนี้จบลงแล้วค่ะ แต่ความลี้ลับของพิษณุโลกยังมีอีกหลายตำนาน ติดตามกันต่อได้เลยค่ะ